เนื้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งแก้วเพียด้วยเนี่ย โอ้ แก้วเพียแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันบัดเนี่ย
จ้า
มาแต่ใส่มือนี่เจ้าคือใส่สุดเช้าหน้าแท้
ไปตกปลาจ้าได้เนื้อเป็นได
ฮะ คุณนายเพิง ทักทาย FC ได้เนี่ย
สวัสดีค่ะ
แค่ยังมือแค่ยัง
ถ้ากันไปตกปลามาแล้วบ่ได้ปลาอะไรเดี๋ยวไม่กินเนื้อจ้ามื้อนี้
<laughs>
กำลังล้างผัก
เอาเบิ่ง ไอ้ทง ทักทายพี่ได้เนี่ย
ครับ
คือเก่าแล้วครับผมเมื่อนี่เนี่ยคือเก่าครับพ่อกันเป็นว่ากินแต่เนื้อ ครับพี่น้อง มา
ตกปลาได้เนื้อ
นั่น ปลาช่อนแต่ว่าตัวอันไม่ตัวนั้นเขาเอาไปนี่ตัวใหญ่มันตัวทอนทึ่ง นี่ครับ
เลือดป่ะ
ฮะ ร้อยเลือดบ่ พี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ FC เอ้ย ปาด จุเนี่ยไปยังครับ มางามเทเนื้อไหม
แม่กินหมูอีกแล้ว
เนื้อ
เนื้อไม่ใช่หมู
ให้หนูจับแล้วก็ดีไหม
เอาไหม
แม่ว่ามันยังเด็กไปว่าเอาเลยนะเอาไปทำหน้าปกหน่อยเอาไม่ต้องจะเอาทำให้หน่อยเดี๋ยว มาดี FC ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยาย่าจะทำอะไรคะ
มากินลาบหมูค่ะ
เนื้อ
เนื้อหมูค่ะ
จับหน่อยจับให้หน่อยจับให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวจับให้ก่อนหน่อยยาย่าจับให้หน่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาอาปากซะด้วย
เอาไปมื่นเด้
ปาด
ไม่กินหรอก ไม่ได้ ล้างมือก่อน
โอ้ สะบัดหนาแล้วมากินดอกกินบ่ได้พนาวาพี่น้อง แต่เพิ่งมึงซิมึงด้วยเนี่ย
เนื้อรอบเดียว
คุณเพิงไปซิม
คุณผึ่งมาซิม
คุณเพิงบีบไฟ
คุณผึ่งมาซิมมาสับเป็นว่า เป็นไงครับ ข้ามยังไงได้เป็นยัง FC ให้เจ้าทาเนี่ย ฮะ มาพี่น้องมา ป้าดคนนะครับ มาพี่น้องมา ตับตอนใหญ่ๆครับ
หวาน
แซ่บบ่
เจ็บครับ
เนื้ออ่อนบ่
บอกงบอลไหม กินมั้ย
เสียแล้วบ่เสียแล้วบ่
มาแม่มา
พอแล้วเราไปกิน
ตับบัน เอา สดเอาซ้ำอีกไหมเฮ้ย
ปลาแจ่วที่เป็นแจ่วสิ
เดี๋ยวสัก พี่น้อง
อืม
เป็นไงครับ สุดยอดบ่
ตับหวานจ้ะแซ่บ
แต่คือเก่า
อืม เอาไว้
โอ้ยมาท่านใดอยู่พี่น้อง
อืม
เอาได้เลยครับนั่น ครับยังไงนะ
เผ็ดบ่
เดี๋ยวครับให้นายช่วงกินเที่ยว
ใช่บ่เผ็ดแล้ว ต้นใหญ่แท้
มันไงฮะ
กินแตะเปลืองแท้
อ๋อ ห่วงอยู่ไหม
คำแรกกับตอนใหญ่
ลูกชายเป็นทหารพี่น้องลูกชายบอยู่มือนี่
สบายใจละ
บายใจบ่
นอนรับแล้ว
อยู่ในใจพี่ชอดตะบัดเลย
ไม่มีกระจายจะบ่บายแล้ว
กินข้าวลูกชายได้บัดเลยพี่น้อง แซ่บป่ะครับ
อืม เออเนื้อมันควายเยอะ
ไววะ นั่นเห็นบ่ผมยังว่าจานไห้ยังว่าจานไห้พิเศษด้วยเนี่ยไปหาไม่เอ๋เนี่ยไปเลือกอยู่กระติกคนนี้แหละ
ว่ามันเดี๋ยว
พอดีอันนั้นอยู่พอดี อันยาลีอยู่พอดี เจ้าของโรงค่ะ
อืม บ่ต้องบอก
เดี๋ยว
ตอนสองตอนสามบ่ต้องบอกว่ามาจัง
เจ้าข้าวถ่าเนี่ยครับถ่ากล้องในบางแก้วครับ
รอบแรก รอบแรกคำชาเอื่นยากนะอ้าว
อยากจะเสียเลย
พี่น้อง เป็นยังไงครับ
กินเราก็กินยาแต่แก้วแรก
แซ่บปะ
ตับมันหวาน
สุดยอดเลย
สดจ้ะ เอามากินกับ
เดี๋ยวเอไปยืนทั้งนั้นเจ้า กินข้าวไข่กันเออ
ไม่เอา เออ
เอาพี่
ไม่น่าเสียดายสิ
ที่ท้ายเจ้ากับขับมากันไหม
มาสิกิน
มาแม่ นั่นนะ
กินไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่เพลงหรอ
เอาเลย
ปาดแซ่บป่ะครับ
แซ่บบ่
ครับเห็นบ่
ถาดไปแห้งถาดไปแห้ง
เด็ก
ร้านหน่อยครับ
ยังไม่ถึง
นางเอกของ
เด็กยังไม่ถึงวัยกิน
นางเอกของช่อง
กินได้
อืม
กินเที่ยวแบบสบายสองนะครับเสียง เสื้ออะไรนะเสื้อสีอะไรนะเสื้อสีอะไรนะ
เคี้ยวเหนียวซับค่ะ
เออเดี๋ยวมาซักผ้า
จึงเดี๋ยวไม่ให้เสร็จแล้ว
นี่
มาพี่น้อง
มาดิมาดิ
บอกให้เขาไหม ถ้ากันกินเก่งค่ะเด็กหน่อยสาม
มันบ่สมเลย
พี่น้อง
สมมันบ่เหมือดเด้
อืม มันแซ่บ มันผสมแห้ง
ใช่ปะ
ครับ
เราไม่ได้ครับหอม
หอมยัง
พี่น้อง
หอมยัง
เจ้าบ่เปิดไฟของกันบ่เห็นหุงพี่น้อง นะ
เอาล่างบักเสียอย่างดีวะ
โอ้ต้มสดน้ำบ่วะ
แซ่บไหมพวกมึง
เอ็นมันเนี่ย เอ็นมันเล่น
แซ่บเลย
ยำได้อยู่
เนาะแล้วง้อหน่อย
ซอยออกละ ซอยต้มละ
พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง
ต้มใส่
เขาก็คาไปเขาก็ไปเอา
ต้มสด
ผักไทยเอ้ย
ใช่ละ
ไม่เห็นรถมันวะ ไทยเอ้ยน้องเขาเนี่ยจัดให้มึงนะ
เรากินแล้วบ่อยู่ดอก เรากินแล้วบ่ค่อยอยู่ดอก อืม
ไปเห็นรถมันเหรอ
ปากเมือง
แซ่บป่ะ
จับ
เอานะครับมัน เอา ในช่องกินเที่ยวครับผมนั่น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 เดี๋ยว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  ขาเดียวปะขาเดียวปะ
บ่
ฮะ จังหน่อยปะ
บ่มีเสือแล้ว บ่มีขาแล้ว
ตัวพี่น้องมึงดูครับเดี๋ยวตัวเจ้ากระบอกสอนมาเนาะเอาสอนมา
ของเลยเหรอ
เฮ้ยของเจ้าเนาะ แต่จะเป็นโควิดเนาะ
เนื้ออ่อนอยู่เนาะ
แซ่บครับพี่น้อง
อ่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้ออ่อนแล้ว
งัวหน่อยงัวหน่อยนี่พี่น้องนี่ครับ เบิ้งหลวดครับ เนื้อมองขาไหมพี่น้อง เนื้องามครับพี่น้อง นะ ก้อนโคโลเนื้อสดทักแปลวลงขาได้หันบ่แม่นบดีกันบ่ซี่กันดีๆก็ บ่ได้ดอกพี่น้องพุ่นนะ เนื้อตัวนี้งามพลอยนะทุกนี่เนื้อขาในมัน
ปล่อยมันแล้วซะก่อน เดี๋ยวทำการแซ่บ ผู้ใดสิกิน
ไปนี่แหละจะเป็กก่อน พี่น้อง
ปิดแล้ว
ปาดเอ้า เป็นกินเที่ยวไปทางใด
ฟัน
ห้องเรามาแม่
ฟันออกมา
เดี๋ยว มาพี่น้องมา ไม่ยีลาเดี๋ยวเขามีปะ
ต้มสดนะ ทางหมอเลย
ไปกินละ
แม่มาเลยแม่
<laughs> ไม่กีตาร์เฝ้าเมียสำเนาะ มันก็มาสิไปเอาเนื้อมันสุกินอยู่บ่ได้ปลากระไดพี่น้อง <laughs> ปลาเอา
สวย
ไปเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว เต็มคำ
ต้องใส่ใบกะเพราใหญ่น้ำ
คิว
นั่นใบยี่หร่าเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยเขาเจ้า
อืม
เป็นไงครับ
ถึงข้าวแล้วจากข้าวนั่น
เนาะหวานจ่อยๆเนาะ
เออมันหวานอยู่
อันนี้บ่ ขาเสือกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปทางไหนมาไหม ไปพี่น้อง ซ้อนมาแล้วซ้อนมาแล้ว
เมืองที่ต้มสดแบบ
หวานจ่อยๆเนื้อแข็งกินดีพี่น้อง
ต้มสดเลยนะ ไข่
น่ะ ต่อนะครับ
หาเครื่องเคียงหาเครื่องเคียงกัน
เนี่ยไหม
ต้องเกี่ยวเครื่องเคียง เนื้อบ่ ปลาเนื้อไหม
เหนียวบ่หันบ่เหนียวก็เอาตับ
เหนียวอยู่เด้ลองก่อน
โอ้ยแก้วเพียไหมพี่น้องเลย
แซ่บคักแจ่ว
เหนียวตุยๆเลยครับหากินไม่ได้ดอกเนาะ ช่วยเราเลยครับเพิ่ง ตับเส้นน้ำตับเส้นน้ำคำยังไงนะครับ เป็นไงครับ
เนื้อกับพ่อยจ้ะ
แซ่บบ่ ผักใส่ข้าวเมียเนี่ยครับ พี่น้อง เขาไปเอาเนี่ยไม่ได้แบตเตอรี่ไหมยศหลังรถยศถุงกระดาษไหม เขาแบ่งข่อยไหม มาพี่น้องมา
เจ้าคนรถเอง
โอ้ยผมมักจะเกี่ยวเลยพี่น้อง
รถเอง
มาพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ใส่แบตเตอรี่สำรองจะมือก่อนเด้อ เป็นไงครับ
หมูบ่กิน
เป็นไง
ครับ
เป็นไง
สี่ร้อยเลือดครับบัดนี้ ซอยร้อยเลือด
พี่น้อง เป็น400เลือดเนาะ เนื้องามแห้งพี่น้อง เนื้องามแห้งอันนี้ที่ต้มบ่ครับเพื่ออย่างไรครับเนี่ย
ต้ม
หรือสีล้วนน้ำปลา
ต้มล้วน
ต้มเอาไปต้ม
ต้มเปิดติ๊บเขาดูเขา ฮ้อนๆพี่น้องปาด โอ้ยคือฮ้อนแท้ พี่น้องเขาคำยังไงจะค้ำก่อนนะ
กินแค่สองคำ
อันนี้คำนี่เพื่อพี่น้อง FC เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่แค่กินสี่บ่
ออกไปทำไม
เดี๋ยวเอา ป้าดเมียผมก็กินเป็นพี่น้อง
จ้ากลัวแค่กินเติม
แซ่บป่ะครับ
จ้า ฮะ
แซ่บเนาะ
นอกจากเขาตุยเนาะ
มาพี่น้องมา นี่ คำยังไงเลยพี่น้อง จ้าย่า ตุยอย่างที่พี่น้อง ตุย เหนียวตุยตุย
แสดงว่าเป็นคนลาวอีสาน ร้องเออ ใช่ไหม เป็นคนอีสาน ลาวเหรอย่า
หนูเป็นโอ้ยอุ้ย พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
เอา
แซ่บ
พ่อขอโทษ
เวียบให้ลูกบ่ เอาจะไปเวียบให้ร้านไหม
พ่อขอโทษ
แซ่บพี่น้อง
พ่อขอโทษเด้อ
อยากบอกเจ้าว่านะ
ฮะ
พ่อขอโทษเด้อ
ฮะ
พ่อขอโทษเด้อ
เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ยอย่าเจ้าเนี่ยมา
อันนี้ยังข้าวแคมบอก
ครับผม
หนูขอลงด้วย
ไม่ครับไม่ มาครับมา
จะมักใช่ไหม ทอดเนื้อทอด
เดี๋ยว
บน ตับอีกจะข้ามกันนะ
ตามไปครับกันพี่น้องมา เจ๊
ตับตับตับ
ใส่ครับนี่ครับสดได้ไปยัง ใส่ครับนี่เอาเนื้อใส่น้ำแหน่
เนี่ยยังบ่แลกปานใด
พี่น้อง มา หากล้องนะครับโอ้ยพี่น้องบัดครับเนี่ย เป็นไงครับ
มีคำใดกับแซ่คำนั้นจ้ะ
<laughs> มันจะใส่หัวแย่งรถพี่น้อง หวานจ้อย สุดยอดเนาะ
มาจ้ะเนาะ
อันนี้จะไปเห็นยังครับนี่
สุดยอดเล็กหน่อยจ้ะเนี่ย
ครับ ไปอบไปเวฟครับพี่น้อง
เอาก่อน
เขา
แป๊บเดียว
มาไหม เจ้าเอา
หลายคำเลย
เอาไปแม่หนาคือบ่ไป ไปเขาอีมา
ผมเบิดแล้ว
ซัมนี่ซัมไหน
แซ่บบ่ เอาเขาปั้นใส่ดูคำใหญ่ๆดู
แค่บดทั่ว
มันทั่วตัว ฮะ
เอากินเหล้า
มา น่ะยกเอาไหมห่อนพี่น้อง
ห่อน ทำไม
กินแล้วแซ่บเลยพี่น้องพวกนี้ ครับ เท่าใบยี่หร่ามาด้วยเท่า มาพี่น้องมา ตุยรส คุ้มคักคุ้มแน่พี่น้องแก้วพี่อะ ต้มซะก่อน ต้มซะก่อน สุด เอาเนี้ย
มาเด้อจ้า
จะมาห้องลูกไม่กิน
บ่กิน ว่าบ่กิน
บอกแล้วบ่
อืม
กินซุกว้าว เป็นไง
ครับ
ฮะ
แก้วแซ่บ
แซ่บอยู่แล้วแก้ว เหนียวตุยเลย
ฝีมือไผฝีมือไผ
ฝีมือเมีย แซ่บพี่น้อง
ไอ้กินแก้วแล้วเสื้อฟังความแม่
<laughs> เหนียวตุยเลย
เพราะว่าเสียงไม่ดี
มามามา
เลือด ขัววะ
ตักมาจากหน่อยล่ะ
ปาดพี่น้อง
หน้าตาก็แบบ
หัวตัว
บ่ต้อง
ลูกหลานไม่กินได้บ่ เป็นยังไง
เอาแบบหวานปรุงเองครับ
ฮะ แม่นบ่เอาลองดูครับพี่น้อง แต่ว่าส่วนตัวผมมันจักหน่อยก่อนคมๆ
ตักใส่หม้อมา
เมื่อคนน้อย
แม่นบ่ พี่น้องลองก่อน ปาด ขึ้นมาแสบแต่พี่น้อง ลูกหัว เฮ็ดหน่อย
พี่ตาบอกว่าพี่ตาจะอ้วก เลยบอกฮะ
เด็กคนนี้ทำไมวุ่นวายจัง
ไม่ยัง
ฮะ
ไม่รู้
ทำไมเด็กคนนี้ทำไมวุ่นวายจัง
เอาเลือดไป
ฮะ
เฮ้ยเอา เฮ้ยลงรถ
เด็กคนนี้น่ะทำไมวุ่นวายจัง
ถามพ่อ
เอาเหรอ
เป็นไร
ฮะ
นั่นหาอีกแล้วหาอะไรกันนักกันหนา
เออเขาห้อนมึง
เอาห่อน
แซ่บป่ะครับ
ครับ
แซ่บบอ แซ่บบอ
ถามมันเป็นอะไร มันเมาแดดหรือไง
พี่น้อง รอยเลือดพี่น้อง
ฮะ
มันไม่ได้กินข้าวเหรอ
ไปคั่ว
มันบอกว่าปวดท้อง
ไปปวดท้อง
ตาตากับอ้วก
กินข้าว
ครับ แซ่บอยู่
สุดยอดป่ะในท้อง แซ่บเนาะ
อีกเซม
ฮะ พี่แซ่บเนาะเดี๋ยว ได้เลย มาพี่น้องมาทำยังไงเลยพี่น้อง ปาด ตุยเอาเลยพี่น้อง สดนะครับ ห่อนทั้งเขาพี่น้อง
ฮ้อน เขาฮ้อนฮ้อน กาดกับฮ้อน นี่ผักกาดหิน บ่คือผักกาดหินหน่อยเนาะ บ่หินแห้งปานใด
ร้อยเลือด
ร้อยเลือด
เล่นอย่าเล่น
เฮ็ดเอง ปรุงเองกินเอง อือฮึ
แซ่บป่ะครับ พี่น้องจำคำเมียดูพี่น้อง
อืม
กินแต่แซ่บบูด
อันนี้น้ำต้มนะท่าน สดบัว
ว่าแต่เปื่อยจะต้มมาอีก
ใบนั้นเท้า ใบตูมเด้ นี่ป่ะ ปาดพี่น้องทั้งห้อนทั้งเผ็ดทั้งขม
เอากดแก๊สไป
แซ่บเนาะ สด แซ่บป่ะครับ
ร้อน ร้อนร้อนแซ่บ
แซ่บป่ะครับ
บ่มีเพียเนาะ
เนี่ยแซ่บป่ะ มาเข้ากันป่ะ น้ำใจเข้าบ่ได้ ไม่เอา ผมไรอ่ะ สดเลือดก่อนพี่น้องผู้กินได้ก็ กินเด้อผู้กินบ่ได้ก็จะกินไปครัวซุปพี่น้อง
งามแล้ว บ่ได้แล้ว โดดหน่อยหลาย
เพราะว่าพวกผมนี่ไม่ได้สายดิบ
โอเก็บใหม่ๆ
พี่น้อง FC ก็ได้ เบิ่งแล้วก็จะลอกเลียนแบบ
พูดเนาะ เป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
น้ำไม่น่าจะ
วันเลย
จะหอยใบยี่หร่าจ้ะ
ความหวาน
เผ็ด พี่น้อง
เผ็ดยัง เอาพริกขัวใหม่ๆเนาะขัวเองมันได้เผ็ด แม่นพริกตลาด ดูพริกสวน
กินเป็นเม็ดนึงไง
เฮ้ยทั้งเผ็ดแบบพริกบัดเนี่ย
มีแห้ง
บ่บอกเขาเอาไปกิน
คลิปนี้เขาก็ฝากไว้สำหรับไปยัง
จ้ะ
เนาะนะทง
ครับ
ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คำส่งท้ายกับพี่น้อง ฝากให้พี่น้อง FC กดติดตามเลยเด้อช่องในท่งกินเที่ยวตลอดกันเลยพี่น้อง สุดยอด ไปแล้วครับผม